สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle ครับ ช่องอ่านไพ่พลังงานจักรวาลครับ คลิปนี้ครับสำหรับคนที่มี Life Path Number หมายเลขห้าครับ หรือหมายเลขนำทางหมายเลขห้าครับขึ้นความถี่หมายเลขห้าเนี่ยที่คุณคำนวณได้นะครับแล้วคุณได้หมายเลขห้า ลองมาดูกันครับว่า หมายเลขนี้ จะบอกอะไรคุณครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้บ้าง อาจจะเป็นการ guideline เนาะเป็นคำแนะนำพลังงานต่างๆนะครับ ลองมาดูกันนะครับ อยากให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังนะครับ ผมอ่านไพ่เป็นพลังงานภาพรวมเนาะดังนั้นอาจตรงหรือไม่ตรงก็ได้ครับ อยากให้คุณรับพลังงานดีๆไป รับสิ่งดีๆไปนะครับ ก็มาดูกัน ผมขอบคุณทุกไลค์แชร์ทุก comment ทุกการติดตามทุกการสนับสนุนนะครับ Super Thanks ที่ส่งให้นะครับ แล้วก็ ดาวที่ส่งให้เนาะในเพจก็ขอบคุณมากๆครับ Life Path Number หมายเลขห้าครับกำลังบอกอะไรกับคุณ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ Patient ครับ ความอดทนเป็นไพ่นกกระเรียนขึ้นมานะครับ ต้องบอกกับคุณเลยนะครับว่า หมายเลขห้าอาจจะพูดถึงความอดทน อาจจะพูดถึงความพยายาม อาจจะพูดถึงความสม่ำเสมอนะครับ ในการที่คุณกำลังทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้ อาจจะเป็นการอดทนในการ ทำงาน ความอดทนในการเฝ้ารอบางสิ่งบางอย่าง การไว้วางใจอะครับในกระบวนการต่างๆของจักรวาลว่าเฮ้ยมันจะเกิดขึ้น ดังนั้นสิ่งที่คุณขอพรไป หรือคุณสั่งความปรารถนาอะไรออกไปครับ อาจจะต้องใช้ความอดทนด้วยหรือจะเป็นความอดทนในเรื่องราวของการฝึกฝนภายในการพัฒนาตัวเองนะครับต่างๆ Angel Number เอ่อ Life Path Number ครับหมายเลขห้าครับ กำลังบอกอะไรคุณ Purification ครับ ว้าว เห็นถึงการชำระล้าง เห็นถึงการ ปล่อยวาง เห็นถึงการเคลียร์พลังงาน ผมเห็นถึง ชีวิตคุณจะสดชื่นมากขึ้นนะชีวิตคุณจะ สดใสมากขึ้น เหมือนคุณวางได้ครับ เหมือนคุณปล่อยวางได้ เหมือนคุณ เคลียร์หรือคุณรู้ว่าพลังงานตัวเองเนี่ยจะต้อง จัดการนะครับ หรือต้องแก้ไข ปรับเปลี่ยน ปรับปรุงตรงไหนนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยผมรู้สึกว่า น่าจะเป็นปีที่ คุณเทรนตัวเองครับ หรือฝึกตัวเอง ในเรื่องราวต่างๆ เพื่อการเติบโตหรือการเตรียมพร้อมครับ ที่จะรับสิ่งดีๆก็ได้ Life Path Number หมายเลขห้าครับกำลังบอกอะไรกับคุณ โอเค embracing ครับ เป็นนกกระเรียน หรือนกกระยาง <laughs> น่าจะบอกถึง การยอมรับทุกๆสถานการณ์ ดูเหมือนคุณยอมรับได้ครับว่าในทุกๆสถานการณ์ที่ มันเกิดขึ้นกับคุณ มันคือสิ่งที่แบบ ที่ถูกต้องที่ชัดเจนที่สุดที่ต้องเกิดขึ้นนะครับ ในในช่วงจังหวะเวลานั้นๆ คุณยอมรับในวันที่คุณทุกข์ได้ คุณยอมรับในวันที่คุณต้องอดทนได้ คุณยอมรับในวันที่คุณรับสิ่งดีๆได้ เหมือนคุณรู้ว่า ฉันเชื่อใจ ฉันไว้วางใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณทั้งหมดอะครับ คุณรู้ว่ามันคือพลังงาน คุณรู้ว่าต้น เหตุที่มันเกิดเรื่องราวต่างๆ มันมาจากตัวคุณ คุณรู้ว่าเวลาที่คุณแบบอดทนทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่างสม่ำเสมอ คุณรู้ว่าคุณจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีหรือรางวัล คุณรู้ว่าความอดทนของคุณมันมีความสวยงามอะครับ คุณรู้ว่าฟ้าหลังฝนมันสวยงามเสมอ คุณรู้ว่า คุณจะได้รับสิ่งดีๆ นี่คือพลังงานนะครับของแบบ หมายเลขห้าเนาะ Purification มันคือการชำระล้าง มันคือการแบบ กลับมา healing ตัวเอง กลับมาเยียวยาตัวเอง กลับมาแบบดูพลังงานของตัวเอง Embracing คือการโอบกอด คือการยอมรับ ดังนั้นผมรู้สึกว่า คุณกำลังรอ ให้บางสิ่งบางอย่าง เกิดขึ้นมา คุณกำลังรอจังหวะเวลาชีวิตที่ดี ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ มันอาจจะมีจังหวะเวลาชีวิตที่ดีให้กับคุณแน่นอน จักรวาลกำลังส่งเป็นบททดสอบเพื่อความอดทนบางอย่างให้กับคุณ สิ่งที่คุณเจอมาทั้งหมดทั้งมวลที่ผ่านมานะครับ ในเรื่องราวที่ เป็น challenge ต่างๆเนี่ย คุณรู้รู้อ่าคุณรู้แล้วครับว่าเออ มันมาเพื่อให้คุณเคลียร์ มันมาเพื่อให้คุณแบบ ปล่อยวาง มันมาเพื่อให้คุณแบบชำระล้างพลังงานของตัวเอง แล้วคุณก็จะเบ่งบานเป็นดอกทานตะวันที่แบบ สู้ทุกสถานการณ์ ฝนตกฉันก็สู้ แดดออกฉันก็สู้อะไรแบบนั้น เพราะว่าฉันรู้ว่าฉันคู่ควรที่จะได้รับกับอะไรประมาณนี้นะครับ ลองมาดูกันครับว่า Life Path Number หมายเลขห้าเนี่ยกำลังบอกอะไรกับคุณครับในปี สองพันยี่สิบสี่ Ace of Swords ครับ ผมขอเลือกโอเค Life Path Number หมายเลขห้ากำลังบอกอะไรกับคุณครับ Death ครับ ไพ่ Death เนาะอืม Seven of Swords ครับ Life Path Number หมายเลขห้าครับกำลังบอกอะไรคุณในปีนี้ มันเหมือนเป็นหนทางใหม่ มันเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ เป็นการเกิดใหม่ของคุณอีกครั้ง The Tower ครับ Reverse ด้วยนะครับ มันคือการพังทลายครับ มันคือสัญญาณที่กำลังบอกกับคุณว่าคุณจะได้รับสิ่งดีๆ Death มา The Tower มาเนี่ยกับหัวนะครับ มันเหมือนกับว่าคุณได้พังทลายโครงสร้าง หรือคุณถูกบีบ หรือคุณต้องพังก่อนนะครับ คุณถึงจะเติบโตหรือคุณจะเบ่งบาน ดังนั้นที่ผ่านมาคุณพังมาครับ หรือตอนนี้พลังงานของคุณอาจจะกำลังแบบพังอยู่ก็ได้ แต่คุณจะแข็งแกร่งขึ้น คุณจะเติบโตขึ้น Strength มาเนี่ยแข็งแกร่ง คุณจะรักตัวเอง คุณจะโอบกอดทุกๆสถานการณ์ชีวิตคุณจะกอดตัวเองได้อย่างแบบภาคภูมิใจในตัวเองมากๆ มันเหมือนกับว่ามันคือสัญญาณ มีสัญญาณของการโบยบิน มีสัญญาณของอิสระในชีวิต มีสัญญาณของการที่คุณจะวางโครงสร้างใหม่ คุณอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองของตัวคุณครับ Three of Swords หมายเลขห้านะครับ ซึ่งจริงหมายเลขห้าเนาะ ถ้าเราดูหมายเลขห้าในไพ่ทาโร่นะครับ ห้าเหรียญ ความขัดแคลน ความทุกข์ใช่ไหมครับ ห้าดาบ คือปัญหา ความสัมพันธ์ ความคิดมากนะครับ ห้าไม้เท้า การต่อสู้ การแข่งขัน บททดสอบ ห้าถ้วย คือความทุกข์ ดังนั้นหมายเลขห้าของคุณเนี่ยอาจจะเป็นหมายเลขแห่ง challenge ครับ เพื่ออะไรนะครับ The Chariot เพื่อความแข็งแกร่ง เพื่อความเติบ เอ่อ เพื่อความอดทนนะครับ การเติบโตของคุณ ดังนั้นในปีนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าถ้าคุณแบบ ดูสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาปัญหาอะไรก็ตามที่คุณเจออยู่แล้วคุณแบบ ไปจมทุกข์กับมัน ไป ตัดสินตัวเองว่าฉัน ไม่ดี ไปตัดสินตัวเองว่าคุณไม่สามารถที่จะเติบโตหรือประสบความสำเร็จได้ คุณก็จะวนลูปพลังงานเหมือนเดิม เหมือนหมายเลขห้ากำลังบอกคุณว่าทัศนคติ Ace of Swords ทัศนคติมุมมองวิสัยทัศน์ที่ดีของตัวคุณ จะเป็นตัวกำหนดเส้นทางชีวิตของตัวคุณ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะกำลังพังทลายจากอะไรก็ตาม จากความรัก จากงาน จากปัญหาครอบครัว จากปัญหา ต่างๆที่คุณเจอเรื่องงานอะไรก็ตาม ในปีนี้ผมรู้สึกว่าสำหรับหมายเลขห้า คือหมายเลขที่กำลังนำทางคุณสู่การเติบโตอย่างเต็มที่ เป็นการเติบโตส่วนบุคคลสำหรับคุณ มันอาจจะเจอหนทางใหม่ เส้นทางใหม่ให้กับคุณก็ได้ ดังนั้นคุณแค่ต้องแบบ The Chariot แค่ต้องกล้าหาญยอมรับตามความเป็นจริงของชีวิตของคุณว่าคุณเจอสถานการณ์อะไร แล้วก็พาตัวเองออกไปครับ Seven of Swords สำหรับผมในการอ่านตรงนี้ มันเหมือนกับว่าคุณต้อง ดึงตัวเองขึ้นไป คุณต้องผลักตัวเองขึ้นไป คุณต้องหาทุกๆวิธีเพื่อที่จะ พาตัวคุณอะไปสู่จุดที่ดีขึ้น ไพ่เดทมาเนี่ยสำหรับผมไพ่เดทมันอาจจะเป็นเหตุการณ์สถานการณ์ความเสียใจการสูญเสียหรืออะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับคุณ แต่มันมาเพื่อให้คุณได้แข็งแกร่ง คุณเจอบททดสอบแน่นอน challenge แน่นอนในปีนี้นะครับ มันจะเป็น challenge เรื่องอะไรก็ได้ แต่มันจะเป็น challenge ที่จักรวาลส่งมาให้คุณเนี่ย เขย่าคุณเคาะคุณครับ เพื่อให้คุณเกิดความอดทน เป็นนกกระเรียน นกกระเรียนเนี่ยหรือนกกระยางก็ได้เนาะเป็นสัญลักษณ์ของความนิ่งความสงบความอดทน คุณลองสังเกตดูนกกระยางเนาะเวลาที่จะล่าปลาเขายืนนิ่งๆแบบนานมากๆนะครับแบบมันเหมือนแบบ ความสงบอะ ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า หมายเลข Angel Num อ่าหมายเลข Life Path Number หมายเลขห้าเนี่ยกำลังบอกกับคุณครับว่า เหตุการณ์สถานการณ์ที่เป็น Three of Swords ที่มันไม่ได้ดั่งใจคุณนะครับ หรือที่มันเป็นความทุกข์ที่มันเป็นอะไรที่มันทำให้คุณพังทลายไป มันกำลังสร้างคุณใหม่ มันกำลังสร้างหอคอยสร้าง tower ที่แข็งแกร่งสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับคุณใหม่ เพื่ออะไรครับ เพื่อเป็นเกราะป้องกันคุณในอนาคตว่า จิตวิญญาณของคุณจะ แข็งแกร่ง จิตวิญญาณของคุณจะ ทนมากขึ้น เดี๋ยวลองมาดูกัน บางคนอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ก็ได้เนาะ Death Tower Three of Swords เนี่ยมันคือสัญญาณของ การเริ่มต้นใหม่ มันเป็นสัญญาณที่กำลังบอกคุณว่าหลังจากนี้จะมีสิ่งที่ดี จะมีแนวทางใหม่ เส้นทางใหม่เนี่ยเกิดมาให้กับคุณ คุณแค่ต้องยอมรับสถานการณ์ปัจจุบันก่อน embracing คือการโอบกอด คือการยอมรับ คือการกอดตัวเอง คือการให้กำลังใจตัวเองก่อน ว่าคุณจะเจอทางออก จักรวาลจะมอบทางออก ดังนั้น Eight of Swords ในใบแรกมันคือมุมมองเนาะ mindset วิธีคิดที่คุณอาจจะต้องแบบ ใส่ อาจจะต้องหลอกตัวเองก่อนก็ได้ โอเค คุณอาจจะเจอสถานการณ์แบบ ยากๆมา แล้วคุณพยายามตอกย้ำตัวเองแบบ หรือโทษตัวเอง หรือตอกย้ำในพลังงานแย่ๆให้กับตัวเองที่มันเป็นมลพิษให้กับชีวิตของคุณไปเรื่อยๆ คุณอาจจะต้องหลอกตัวเองว่า เฮ้ย ชีวิตฉันจะดีขึ้น คุณต้องหลอกสมอง คุณต้องหลอกตัวเอง คุณต้องทำตัวเองให้ดูดีขึ้น คุณต้องทำพลังงานของคุณให้ดีขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะยาก มันคือ purification ไม่แปลกใจครับ ตอนแรกผมก็แบบ เออ ทำไม purification ขึ้นมา มันอาจจะเป็นการชำระล้าง เนี่ยแหละครับ คือการลอกคราบ คือการชำระล้าง ในปีนี้คุณจะได้ชำระล้าง พลังงาน คุณจะได้เติบโตและโบยบินอย่างอิสระมากขึ้น ในปีนี้สำหรับหมายเลขห้าบางคนเนาะอาจจะแบบเนี่ยต้องเจอการเปลี่ยนแปลง ออกจากงาน ตกงานนะครับ หรือความสัมพันธ์มันจบลง แต่อยากให้คุณแบบลองสังเกตดูดีๆว่า ในบางสิ่งบางอย่างที่คุณสูญเสียไป เหมือนของที่มันเสีย คุณแค่ต้องยอมรับว่าเออมันเสีย เหมือน คุณบังเอิญทำอะไรพังหรือเอ่อ โทรศัพท์บังเอิญพัง แต่สำหรับบางคนอาจจะมองว่าโอ้โหโทรศัพท์พังอีกแล้วต้องเสียเงินอีกแล้ว แต่สำหรับผมอะผมพยายามฝึกว่าอะไรที่มันเสียมันคือสิ่งที่มันต้องเสีย ผมจะขอบคุณสิ่งนั้นเลยครับ เพราะว่ามันคือสัญญาณที่เราจะได้สิ่งใหม่ โอเคนะครับ แบบ เราอาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเรา กังวลเราไม่มีเงินหรืออะไรต่างๆ แต่อยากให้คุณลองมองอีกมุมมองหนึ่งดู อะไรที่มันเสียคุณ มันอาจจะถึงเวลาของมันก็ได้ โทรศัพท์อาจจะพัง มันอาจจะถึงเวลาของมัน เครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออะไรบางอย่างที่มันเสีย ถ้าเรามองดีๆ คือคุณควรขอบคุณหรือสำนึกรู้คุณสิ่งนั้นเนาะ เพราะว่าแบบเฮ้ยมันมันให้อะไรกับคุณมาเยอะแยะมากมายอะไรแบบเนี้ย นะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเจอสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ หรือคุณต้องแบบออกจากงานหรือโดนเลิกจ้างหรือเปลี่ยนงาน อยากให้คุณลองมองแบบนี่คือโอกาส เพราะว่า The Chariot มันคือโอกาส มันคือเส้นทางใหม่ที่คุณอาจจะได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆ เจอผู้คนใหม่ๆ เจอสิ่งดีๆก็ได้ ดังนั้นมันอยู่ที่มุมมองของคุณนะครับ ไล่ผ่านอัมเบอร์หมายเลขห้าครับกำลังบอกอะไรกับคุณบ้าง ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยครับ จารกรรม ไพ่จารกรรมเนี่ยมันเหมือนแบบ การถูกหลอก การถูกโกงนะครับ อาจจะต้องระมัดระวังตรงนี้ เหมือน Seven of Swords ขึ้นมานะครับ ระมัดระวังในเรื่องราว การโกง call center นะครับ แชร์นะครับ หรือการลงทุนอะไรที่มันเสี่ยงๆ ถ้าคุณจะลงทุนเนี่ย ลงทุนในอะไรที่คุณสามารถที่จะยอมรับ การเสี่ยงได้ ในไพ่ใบนี้คือการล่อลวง มันอาจจะเป็น สิ่งที่จักรวาลส่งมาให้คุณก็ได้ครับ คือการล่อลวง ล่อลวงคุณบางทีเนี่ย อาจจะส่งมาเป็นสิ่งที่แบบ คุณขออย่างหนึ่งแต่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันส่งมาละ ลอง ลองรับดูดีกว่าอะไรแบบเนี้ยนะครับ มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ล่อลวงคุณก็ได้ ในไพ่ใบนี้นะครับ อาจจะพูดถึง การรั่วไหลของข้อมูล ก็ได้ อาจจะต้องระมัดระวัง หรือนะครับ หมายเลขห้าเนี่ยอาจจะพูดถึง การทำอะไรที่มันสุจริต ยิ่งคุณทำอะไรที่มันสุจริตนะครับ มันยิ่งจะส่งผลที่ดีกับตัวคุณ หรือ มันอาจจะแปลได้ว่าคุณอาจจะถูกหักหลัง ดังนั้นเนี่ย การที่เราถูกหักหลังมันเป็นเพราะว่าเราไว้ใจเนาะ ดังนั้นเนี่ยในเชิงของจิตวิญญาณคือเราอาจจะต้องแบบ สังเกตหรืออ่าน อ่านคนให้ออกว่าเขาเข้ามายังไงนะครับ อันนี้เหมือนไพ่แบบอาจจะเตือนคุณ เมื่อวานมีอาจจะเป็นมิจฉาชีพโทรมาเนาะ เข้ามาในเบอร์ผม เข้าใจคุณสุชาติหน่อยครับ เออ ผมวางเลยครับ ผมไม่คุยด้วยเลย แค่ชื่อก็ผิดละฟังแบบเออ อาจจะเนี่ย ระมัดระวัง อาจจะหลงกลหรือแบบอะไรง่ายๆเนี่ยมาอีกละ นะครับ ล่อลวง หรือ ถ้าคุณโหยหาความรักมากๆเนี่ย ในปีนี้คุณอาจจะถูก เขาเรียกว่า คุณอาจจะมีพลังงานนะครับ ที่ไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ มันไม่ดี ไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวด ไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน ซับซ้อน ก็ได้ คุณอาจจะถูกล่อลวง หรือเนี่ย อาจจะถูกล่อลวงในเรื่องราวของมิจฉาชีพที่ ส่งลิงก์อะไรบางอย่างมา ดังนั้นเนี่ย เวลาที่คุณทำสื่อออนไลน์หรืออะไรต่างๆ คุณอาจจะต้องแบบมีสติดีๆมากๆนะครับ เวลาที่ส่งลิงก์อะไรมาเนาะ คุณได้รับเงินเท่าไหร่เท่าไหร่ คือมันเป็นไปไม่ได้ครับ ที่มันจะมีอะไรฟรีๆส่งมาให้เรา ให้เรารับอะไรแบบนั้น ผมมีอีเมลส่งมาเยอะมากครับ แบบใน YouTube อะไรแบบเนี้ย โอ้ คุณได้รางวัล เก้าร้อย เหรียญ เก้าร้อย เหรียญนี้มันเป็นอะไรที่เยอะมากๆนะครับ ซึ่งผมคิดว่า เอ๊ะ มันดูแปลกๆอะไรแบบเนี้ย คือถ้าแบบ อ่า ถ้าเรา สมมติถ้าผมมีความโลภเนาะ วิเงิน ผมอาจจะไปกดลิงก์ แล้วถูกแฮ็กข้อมูลหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็ได้ดังนั้นเนี่ย ระมัดระวังครับเหมือนแบบเหมือนหมายเลขห้าเนี่ยกำลังบอกคุณในปีนี้เนี่ย อย่า อย่าโลภครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้คุณสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปก็ได้ ดังนั้นเนี่ยไพ่ Eight of Swords ขึ้นมาเหมือนคุณต้องมีสติ มีสติให้มากขึ้น คุณอยากรวยนะครับ คุณอยากมีเงิน แต่คุณอาจจะไปกู้เงินมา คือคนที่มีปัญหาเรื่องหนี้สิน อันนี้ผมยกตัวอย่างสมมติคุณมีปัญหาเรื่องหนี้สิน แน่นอนครับว่าเวลาที่คุณโฟกัสเรื่องหนี้สินน่ะ คุณจะหาแต่วิธีหาเงิน เพื่อมาปิดหนี้ แต่ส่วนใหญ่วิธีที่คุณหาเงินมาปิดหนี้คืออะไรครับ คุณไม่ได้หาวิธีสร้างรายได้เพิ่มเติม คุณไม่ได้หาวิธี สร้างอาชีพอะแต่คุณหาวิธีคุณจะไปขอยืมใคร คุณจะไปกู้นอกระบบ คุณจะไปกู้ธนาคาร คือคุณจะหาวิธีสร้างหนี้เพิ่มอะเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคุณโฟกัสที่หนี้เนาะ ถ้าคุณลองเปลี่ยนมุมมองว่า คุณจะสร้างรายได้เพิ่มอย่างไร เพื่อมีเงินเข้ามามากขึ้น เปลี่ยนวิธีที่คุณคิดอะครับ จะสร้างรายได้ยังไงให้มันเพิ่มมากขึ้น คือไม่ได้ไปโฟกัสที่หนี้ แต่โฟกัสที่รายได้ที่เพิ่มขึ้น เห็นไหมครับมันต่างกัน หรือบางคน ฉันโสด แล้วฉันเป็นทุกข์ คุณก็จะหาวิธีทุกวิธีที่แบบ ทำยังไงฉันมีคู่ คุณเลิกจากคนนี้ไปนะครับ ก็ไปมีคู่ใหม่ ผมเห็นหลายๆ หลายๆคนในสมัยเนี้ยวัยรุ่นเห็นจากคนใกล้ตัว พอเลิกปุ๊บมีคนใหม่ละ เลิกปุ๊บมีคนใหม่ผมก็เลย เอ๊ะ คือขาดความรักหรืออะไรแล้ว แล้วผมรู้สึกว่า สังเกตมีคนหนึ่งที่แบบผมดูเนาะ เปลี่ยนคู่บ่อยมากๆ ผมก็เลยรู้สึกว่า เอ เขาขาดความรักหรืออะไรยังไงประมาณเนี้ย มันก็เลยทำให้ หรือว่ามันมี คือผมมองในมุมมองที่แบบ เข้ามาเร็วเลิกเร็ว เข้ามาเร็วเลิกเร็วอะครับ มันก็เหมือนกับว่าเราขาดความรักแล้วเราดึงดูดคนที่ขาดแคลนเข้ามา แล้วมันก็ไปกันไม่ได้ ก็ต้องเลิกแล้วก็ต้องหาคนใหม่ มันเปรียบเสมือนว่าตัวเราอะไม่รักตัวเองครับ หรือตัวเราอาจจะแบบรู้สึกว่าเราไม่มีความสุขที่จะอยู่กับตัวเองอะไรแบบนี้ มันก็เลยทำให้คุณไปดึงดูดคนที่แบบไม่ได้ดี หรือคนที่ไม่ได้ใช่จริงๆเข้ามาก็ได้ ดังนั้นเนี่ยหมายเลขห้าครับ ในปีนี้ จะทำอะไรต้องมีสติมากๆครับ เนี่ยอะไรอาวรณ์หมายเลขห้าครับ พลังงานของคุณเหมือนแบบ ดังที่ผมรู้สึกเนาะในไพ่ Oracle ที่ขึ้นมาคือ เหมือนต้องกลับมาแบบ self love ในตัวเองมากๆเลย อะไรอาวรณ์คือการติดอยู่กับกับดัก ในอดีตเรื่องราวในอดีต ความเจ็บปวดในอดีต คุณเป็นคนที่อาจจะเอา เขาเรียกว่า เอาเรื่องราวในอดีตมาตอกย้ำตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับ มันก็เลยทำให้คุณสุด สูญเสียความสุขในปัจจุบันไปอะครับ ดังนั้นจงมาอยู่กับความสุขในปัจจุบัน มากๆครับ หรือยึดติด กับอะไรที่มันเกิดขึ้นไม่ได้แล้ว เนี่ย Death มา Tower มา Three of Swords มา คุณยึดติดกับอะไรที่มันแบบ มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้แล้วอ่ะ มันจบไปแล้ว มันพังไปแล้วอ่ะ แต่คุณอ่ะไพ่แนะนำคุณว่า move on นะครับ แค่ move on ยอมรับมัน move on ยอมรับ move on เมื่อคุณยอมรับได้ครับ ในอะไรก็ตามอ่ะ คุณชีวิตคุณจะไปต่อได้ เหมือนตอนนี้คุณติดกับดัก เนี่ยจารกรรมหรือการล่อลวง คุณอาจจะถูกล่อลวงจากความทุกข์อยู่ก็ได้ อะไรประมาณเนี้ย แต่เหมือนไพ่ Eight of Swords ขึ้นมาบอก move on ต่อ ไม่ว่าในเรื่องราวอะไรก็ตาม บางคนอาจจะติดกับแบบ ฉันเคยสำเร็จในอดีตมาแล้ววันนี้มันไม่เหมือนเดิม หรือบางคนติดกับยอดขาย ติดกับรายได้ที่แบบเคยได้มาก แต่วันนี้มันน้อยอะไรแบบเนี้ย เออ บางคนอาจจะติดแบบเนี้ยนะครับ มันไปต่อไม่ได้ คือ เราอาจจะแค่รู้สึกว่า เฮ้ย เราเต็มที่ละ ณ โมเมนต์นั้นๆน่ะ คุณทำอะไรคุณทำเต็มที่ แค่คุณไม่รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันเสียดายมันอะ คุณทำมันให้เต็มที่อะ คุณจะไม่เสียดายเลยครับ คุณจะแบบ โอเค ฉันโอเคละ ผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงก็ตามอะ แต่คุณโอเค เหมือนกันนะครับ ในความรัก ถ้าคุณรู้สึกว่า คุณรักเต็มที่ละ คุณทำเต็มที่ละ คุณซื่อสัตย์ละ แต่คนรักคุณไม่ซื่อสัตย์ เราต้องเลิกกัน ไม่เห็นเป็นไรนะครับ คุณควรขอบคุณตัวเองที่คุณแบบ เออ เต็มที่แล้ว ประมาณนี้เนาะ ดังนั้นเนี่ยในปีนี้นะครับ หมายเลข ไล่ผ่านหมายเลขห้า คุณจะเจอ challenge ประมาณนี้ ความทุกข์เนี่ยที่เข้ามา ผมไม่ได้อ่านไพ่เพื่อให้คุณเกิดความกังวลเนาะ ผมอ่านไพ่เพื่อให้คุณแบบ กลับ กลับมาอยู่กับตัวเองอะครับ กลับมาแบบ เฮ้ย ถ้ามันเกิดสถานการณ์นี้จริงๆเนี่ย มันอาจจะเป็นการแนะนำหรือ การ guideline ให้กับคุณก็ได้ว่าจะต้องปรับพลังงานอย่างไร เพราะว่าการอ่านไพ่ของผมมันไม่ได้เป็นการอ่านแบบเพื่อ ทำนายว่ามันจะเกิดขึ้นตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะแต่ point ของผมที่ผมทำช่องหรืออ่านไพ่เนี่ยคือ ให้คุณมี awareness ในตัวเอง มีแบบ มีพลังงานที่ดีในตัวเองได้ หรือใช้ชีวิตได้แบบมีความสุขในแบบในแบบของคุณนะครับ คุณจะเอาวิธีที่ผมแนะนำหรือไม่ก็ตาม ไปใช้ นะครับ ให้ผ่าน number หมายเลขห้าจะบอกอะไรคุณอีกบ้าง อืม Merkaba Activation ครับ Transcendent Ascension you are raising up คุณต้องตื่นรู้แค่นั้นเลยครับ คุณต้องตื่นรู้ในพลังงาน แล้วก็มีอีกอันหนึ่งครับ มันกระเด็นมา Higher Heart Activation ครับ Dropping Shield Divine Love Your Heart is Healed ครับ มันเป็นพลังงานที่แบบคุณต้องรักตัวเองมากๆในปีนี้ Dropping Shield คือวางโล่ วางเกราะป้องกัน เลิกต่อต้านครับ เหมือน Embracing อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกเลย คืออะไรมันจะเกิดให้มันเกิด คุณแค่ยอมรับว่ามันเป็นจังหวะที่คุณต้องเจอ และมันจะมีจังหวะเวลาชีวิตที่ดี แล้วก็ heart เอ่อ higher heart activation เนี่ยมันเหมือนแบบ คุณต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองอ่ะ คุณต้องพาตัวเอง มันสองใบเนี้ยเป็นไพ่เหมือน move on ไปข้างหน้าต่ออะไรแบบเนี้ย transcendent คือการยกระดับ หรือการพัฒนาจิตวิญญาณ หรือการพัฒนาจักระ หรือการพัฒนาตัวเองอะครับ เข้าใจตัวเอง ตื่นรู้ตระหนักรู้ในตัวเอง ตระหนักรู้ในพลังงานนะครับ แล้วก็ divine love เนี่ย ถ้าใครไม่รักคุณอยากให้คุณรู้ไว้ว่าจักรวาลรักคุณอยู่ higher self รักคุณอยู่ คุณลองแบบกอดตัวเองดูแล้วก็ลองคุยกับตัวเองดูว่าแบบขอบคุณ higher self จริงครับ คือใครจะไม่รักคุณใครจะไม่เห็นคุณค่าคุณก็ตาม ขอให้คุณรู้ไว้ที่คุณมาเจอคลิปนี้จักรวาลเห็นคุณค่าคุณ และ higher self เห็นคุณค่าของคุณ ดังนั้นไพ่เหมือนกำลังบอกคุณในปี สองพันยี่สิบสี่ ว่าคุณจะเจอบททดสอบ challenge ทางอารมณ์แน่นอนนะครับ ที่จะเข้ามา บางคนเจอแล้วบางคนยังไม่เจอ แต่ถ้าคุณวนพลังงานเป็นลูปที่เป็นความทุกข์อยู่เนี่ย คุณจะเจอการเคาะจากจักรวาลแน่นอนนะครับ life path หมายเลขห้า มันคือบททดสอบที่คุณเลือกลงมาเกิดแล้วว่าคุณจะต้องเจอบททดสอบตามช่วงจังหวะเวลานี้นี้นี้ให้คุณผ่าน บางคนเจอ test ซ้ำๆเดิมๆ จนกว่าคุณจะตื่นรู้ตระหนักรู้และผ่าน เลิกโทษโชคชะตา แต่คุณมีfree will เจตจำนงอิสระที่จะเลือกชีวิตของตัวคุณเองได้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้เลยสำหรับหมายเลขห้าครับ ขอบคุณครับ